สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว S คันนี้เลย ทะเบียน หนึ่งกไก่นหนูสามสามเก้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ บอดี้สีขาวนะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร โดยประมาณค่ะ ราคาค่าทัวร์ของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูในส่วนของรอบคันกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้สวยงามแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโครเมียมสามเส้นนะคะ ค่ะ มีโลโก้โตโยต้านะคะ โครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟของเขานะคะ ไม่มีในส่วนของรอยแตกใดๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นะคะ คันนี้นะคะจะมีในส่วนของกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของล้อของเขานะคะ ล้อของเขาเป็นยี่ห้อมิชลินนะคะ ค่ะ เป็นล้อเดิมๆนะคะ จากโรงงาน Honda เลยนะคะ ค่ะ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ค่ะ ปียาง สองพันสิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ ค่ะ ก็จะเป็น สองห้าห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวยางนะคะ ก็ใช้กันไปได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ค่ะ มีให้มาเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ค่ะ กระจกของเขานะคะ มีสีดำตัดนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของมือจับทั้งสี่บานนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ค่ะ สีเดียวกันกับบอดี้รถเลยนะคะ ค่ะ กระจกนะคะของเขายังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจกเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ โครงสร้างรถยนต์ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า ค่ะ มาต่อในส่วนของด้านหลังตัวรถกันนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ Honda นะคะ CR-V นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ดวงที่สามด้านบนนะคะ ค่ะ กระจกนะคะของเขานะคะ ก็ยังเป็นกระจกเดิมๆนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับไล่ฟ้าให้เลยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ เป็นในส่วนของเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ หรือว่ารอยแตกลายงานใดๆเลยนะคะ ค่ะ มีในส่วนของตัวนะคะ เซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ อาชีพอะไรนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถมาออกรถกับทางเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้ากันนะคะ ค่ะ ในส่วนของแผงประตูคนขับนะคะ ก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของออโต้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่พับเก็บกระจกก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อาจจะมีรอยย่นจากการใช้งานของเจ้าของเดิมๆของเขาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อาจจะมีรอยถลอกนะคะ จากการใช้งานของเจ้าของเดิมค่ะ เพราะว่ารถก็มีอายุเยอะแล้วเนาะค่ะ ปี สองพันสิบสาม อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าคะ ค่ะ หน้าปัดเลื่อนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุของคันนี้นะคะ สามารถเล่น ซี ดี ได้นะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ power outlet ให้นะคะ มีในส่วนของเอ่อเชื่อมต่อนะคะ ชาร์จแบตได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของค่ะกระจกนะคะบังแดดนะคะ ค่ะยังคงสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของค่ะที่ใส่แว่นตานะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะที่บังแดดฝั่งนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการแกะพลาสติกออกเลยนะคะ ค่ะด้านบนนะคะ ก็อาจจะมีรอยเจิมนิดๆหน่อยๆค่ะ เปื้อนนิดหน่อยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ บนหลังคาของเขานะคะ ด้านหน้านะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ กับพัดเพชรยนต์นะคะ ค่ะ ไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สีดำนะคะ ค่ะ มีรอยย่นจากการใช้งานนะคะ ของเจ้าของเดิมนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บนะคะ เอกสารให้ทั้งสองฝั่งเลย มีแอร์แยกให้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะหลังคาผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็อาจจะมีรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ ค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะเข้ามาดูได้ที่ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สาขาสองจะอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ คุณลูกค้ามีรถมากมายให้กับคุณได้เลือกนะคะ เป็นเจ้าของนะคะ ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มีถาดท้ายให้มาพร้อมเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเก้าอี้นะคะ ผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถพับได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่ห้อยสัมภาระนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลประทานโทษค่ะ สาม กิโลกรัมนะคะ แม็กซิมัมนะคะ ค่ะให้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้อนะคะอะไหล่ด้านล่างด้วยนะคะ พร้อมกับแม่แรงนะคะ มีให้มาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของซีลทางมะพร้าวก็ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าคะ ค่ะ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถขนสัมภาระได้นะคะ กระเป๋าเดินทางได้นะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ใบเลยนะคะ ค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตนะคะน็อตไม่มีรอยขยับรอยแกะใดๆเลยนะคะ ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Honda CR-V สองจุดศูนย์ ตัว S นะคะคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติสีขาวปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะค่ะ ยังไงพัดก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ